ซ้ายครับ โตวิ่งมาแล้วยิงชันแหลบลูกนี้ก็ยังเข้าสองเสาตัว แต่วันนี้ตรงกลางของทางด้านแทงแรงๆก็ไม่มี มิดฟิลด์คือบัคอีกคนหนึ่งครับ โอ้ดูว่าโดนล้อมอยู่ 2-3 คนยังเปิดผ่านมาได้ครับ ต้องช่วยกันเตะทิ้งออกหลังไปครับล็อกเสียลูกเตะมุมให้กับชัยปัญญาครับเริ่มเกมมาไม่ถึงนาทีได้เตะมุมเลยครับชัยปัญญา เปิดลึกมาแล้วลูกจังหวะนี้ก็โอ้ได้ยิงด้วยแต่ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะสุดท้ายมาโดนผู้เล่นของชัยปัญญาออกหลังครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูของแทงแรงๆครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้เปิดไม่ผ่านอีทยังเก็บได้ตรงกลางกระดกต่อขึ้นมาซ้ายสุดปื๊ดหม่งแล้วก็แม่จังหวะนี้จะบังไม่ได้โต๊ด เล่นกันสั้นๆโต๊ดปั่นโค้ง ลูก ถือว่ากลายเป็นลูกทีเด็ดไปเลยครับลูกปั่นจากทางด้านซ้ายครับปั่นโค้งให้มันติดไซโป้งครับ แต่ว่าจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับยิงมาได้แล้วลูกหนึ่งในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ เล่นสั้นครับ ยิด มองไกลแล้วเปิดทิ้งยาวขึ้นมาตอนนี้ขยับเอาพี่โตมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าไว้แล้วครับสำหรับชัยปัญญา เอาวิทูลครับลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสุดท้ายครับ จอร์จ เปลี่ยนฝั่งออกมาทางขวาแทงแรงตรงกลางอีทโอ้เปิดลูกนี้ไม่ได้ดูเพื่อนครับมีตัวคุมอยู่ครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับแล้วทุ่มเร็วเลยพี่โต ตรงกลางกระดกมาชัยปัญญาไม่ได้ครับเสียบอลให้กับแทงแรงๆสัน เปิดย้อนกลับไปทางซ้ายโอ้โหแล้วจับบอลแรงกันไปครับจังหวะนี้โตตั้งป้อม ยิงด้วยซ้ายชันแหลบแล้วจังหวะสอง โอ้โหดูว่าบอลมันยังกระดอน ไม่เข้าเหลี่ยมครับต้องแต่งอยู่แล้วจังหวะนี้โต แต่เข้าในแล้วเลือกโอ้โห ดูว่าเท้าซ้ายกับเท้าขวาไปชนกันเองครับจ่ายลูกนี้ก็ไม่ผ่านเลยครับ โอ้จังหวะนี้จับบอลไม่ดีแล้วเตะทิ้งขึ้นมาได้ ขึ้นมาทางขวาแทงแรงๆฟื้น จังหวะนี้โดนชีวิตประกบอยู่แล้ว โอ้เตะมาไม่ดีครับอ้าวแล้วจะสวนกลับอีกยังไปแย่งมาได้จังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อครับแล้วจังหวะสุดท้ายได้ทุ่มครับ โอ้แล้วยิงลูกนี้ก็เข้าด้านข้างตะข่ายแต่กรรมการให้เป็นเตะมุมด้านขวาครับ โอ้มีโอกาสมีพื้นที่ก็อันตรายครับปืน ยังได้เป็นเตะมุมก็จังหวะนี้แทงแรงๆ สารเปิดโอ้โหเสาแรก น่าดูว่าน้ำหนักนี่ได้จริง โอ้ทิศทางมันยังไม่ได้ตอนนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ ขยับทุ่มไกลมาลูกนี้ยังหม่งทิ้งออกมาได้ โอ้แล้วต้องระวังครับ ระวังครับแม่จังหวะ 50-50 ครับ วิทย์ พุ่งมาตรงกลางเอาเก็บบอลจังหวะแรกไม่ดีอีท จังหวะสองแย่ไม่ผ่านนี่ครับเก็บได้ครับชัยปัญญาตูน ขึ้นมาทางขวาตานป้อมแล้วก้มหน้ายิงไกลลูกนี้ ยังปัดทิ้งออกหลังไม่ได้เนี่ยผู้รักษาประตูต้องโวยเลยครับไม่ไปปล่อยให้ยิง ง่ายๆแบบนี้นี่อันตรายครับ เปิดลึกมาแล้วโมนี่โอ้โหเกือบจะมง ได้เหมือนกันครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้คนเดียวเลยครับตรงกลางครับชัยปัญญา ยังไม่ได้ครับแม่ประตูต่อไปนี่ถือว่าสำคัญเลยครับทีมไหนได้นี่ โอ้ถือว่าได้เปรียบเยอะเลยครับ สารเอาให้มาจังหวะสอง ไม่ได้ครับ แล้วกรรมการก็ให้ฟาวล์ทางด้านชัยปัญญาด้วยจังหวะเมื่อสักครู่เข้าช้าเกินไปครับ เอาละมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับโอ้โหเอาอีกแล้วครับตั้งท่าประจำเลยครับพี่ตูน หาเหลี่ยมหาช่องอยู่ครับวิ่งมาเล่นลูกสูตร ทางขวาจับแล้วยิงชันแหลบบล็อกออกหลังอีกครับ ย้อนกลับมาทูนแปะไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับว่าแทงแรงๆโอ้จังหวะนี้ นี่ง้างนานไปหน่อยครับโต๊ดแต่ว่ากรรมการก็ให้ฟาวล์จังหวะที่เข้ามาจากด้านหลังครับ เล่นเร็วเลยครับออกทางซ้ายครับ โต๊ดเปิดอ้าวแล้วตรงกลางไม่ได้ครับไม่จังหวะสอง ชีวิตเตะทิ้งออกมาได้อีทดึงบอลหลบสวยจังหวะนี้เปิดลึกมาในกรอบทูนโหม่งได้แถวสองยังเก็บได้โต๊ด ให้สั้นๆมาอีทจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านแถวสองยังเก็บได้อยู่แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหยัง super save ครับ ยังไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ ทุ่มเร็วมา กระดกต่อแล้วโอ้โหจังหวะนี้เปิดลึกเกินไปเองครับ โอ้ดูว่าผู้สาตูออกมาเยอะเนี่ยต้องเร่งเลยครับจังหวะนี้ทุ่มลึกมาในกรอบโหม่งทิ้งได้ยังไม่พ้นอันตรายครับเตะทิ้งออกไปทีนึงโต๊ด แล้วบอลก็ น่าจะออกข้างไปแล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มให้กับชัยปัญญาครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ทางด้านขวาชัยปัญญาขยับมาทูนทุ่มไกลลึกเข้ามาในกรอบเขตโทษ โหม่งแล้วจังหวะสุดท้าย ไม่มีใครครับผู้สาตูต้องเตะทิ้งออกมาครับกลัวจะไปรับแล้วหลุดออกนอกเส้นครับ ทุ่มมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังชกทิ้งออกไปได้โอ้ถือว่าลูกทุ่มไกลนี่มากดดันผู้สาตูได้เยอะเหลือเกินครับ ทุ่มขนานเส้นมาสวยเปิดอ้าวกระโดดลูกนี้ง่ายเกินไปครับ อีท จ่ายลูกนี้ก็หยับฉลับออกข้างครับ อีทสับหลบอ้าวแล้วจังหวะนี้แย่งออกมาได้ชัยปัญญา แล้วจะสวนกลับโตขึ้นมาทางขวาจะใช้ความเร็วไม่ผ่าน ดักได้สวยแล้วโตตั้งป้อมปั่นโค้งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหทีเด็ดจริงๆครับแม่ โอ้ดูวันนี้ยิงลูกแต่ละลูกนี่สุดสวยเลยครับแม่โดยเฉพาะลูกที่สองนี่ครับ โอ้ตั้งป้อมง้างหนึ่งครั้งไม่มีใครเข้ามาน่าได้ลอง ถือว่าโอ้มีโอกาสตั้งป้อมได้นานจริงๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ไม่มีใครเข้ามากบเลยครับเราต้องชมครับลูกนี้น้ำหนักและทิศทางพอดิบพอดีเลยครับปั่นโค้งได้สุดสวยเลยครับ โอ้เป็นประตูที่3ให้กับทางด้านแทงแรงๆตอนนี้เบียดกลับขึ้นมานำอีกครั้งเป็น3-2ครับ ก่อนหน้านี้โดนนำไปก่อนถึง2ครั้ง2คราครับสำหรับทางด้าน ชัยปัญญาก็กลับมาสู่เกมจนได้แต่ว่าคราวนี้โดนนำอีกครั้งเป็นครั้งที่3ครับแต่กลับมาได้หรือเปล่าครับ สัน ยิงไกลลูกนี้ไม่มีใครเอาแล้วจังหวะสุดท้ายทูนยังเก็บได้ขึ้นมาทางขวาจ่ายไม่ผ่านแล้วตรงกลางดักได้จะสวนกลับ โต๊ด โอ้โหจับหลอกลูกนี้สวยจริงครับแม่แต่งเข้าขวาอีกแล้วครับจังหวะนี้ให้ออกมาทางซ้าย เปิดลึกมาแล้วก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหดูว่าวันนี้เล่นโดดเด่นจริงๆครับโต๊ด โอ้ทั้งเกมรับและเกมรุกนี่ยังไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ ทูน ชีวิตทางป้อมแล้วเปิดลึกลูกนี้โอ้โห ดูว่าตรงกรอบด้วยครับเมื่อสักครู่ผู้สาประตูยังถอยไปปัดได้ครับทูนมงทิ้งออกมา แล้วไม่ใช้มือปัดลูกนี้ เสียท่าเลยครับ โอ้โหเกือบจะได้เหมือนกันครับพีวิทย์เปิดลึกเมื่อสักครู่ครับ เป็นฟรีคิกแล้วจังหวะนี้จะได้เปิดปั่นโค้งเข้าไปอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับแทงแรงๆ ยังไงครับโอ้โห
ใส่ลิเวอร์พูลแม่งเอาแน่วะ
จังหวะนี้ดูฟรีคิกของทางด้านแทงแรงๆกันบ้างครับโต๊ดอยู่ที่บอลครับปั่นโค้งอีกครั้งนึงแล้วลูกนี้ก็ยัง เอาแล้วยิงซ้ำไม่ได้ครับแม่ตรงนี้ทูนก็เตะทิ้งมาได้ก่อนโอ้โหจังหวะวันนี้ โอ้ลูกปั่น โค้งสวยๆนี่มีให้เห็นกันหลายครั้งเลยครับสำหรับทางด้านแทงแรงๆครับ โดยเฉพาะโต๊ดซ่าครับ วันนี้ยิงไปแล้ว2ประตูครับ แล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกเตะมุมด้วยครับสำหรับชัยปัญญาเปิดลึกมาเสา2ก็ไม่มีใครครับเร่งจังหวะไปหน่อยครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาพีวิทย์เก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ ให้มาแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการ มีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามเอาปืนออกแล้วจะส่งเบียร์ลงมาครับ เล่นเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับเปลี่ยนศูนย์หน้าออกแล้วก็ส่งกองหน้าลงมาใหม่ครับ ต้องบอกว่าสองคนนี้เล่นคนละสไตล์กันเลยครับเปิดกับเบียร์ครับ แล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังเสียฟาวล์อีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับซูนแต่หลอกสวยครับขึ้นมาทางขวาชาบัญญา เปิดลึกลูกนี้แล้วก็ไม่มีใครครับ โอ้โหแล้วผิวหลบลูก กรรมการให้เล่นต่อครับ จังหวะนี้โอ้แล้วผู้ตัดสิน เป่าหยุดเกมให้ผู้เล่นของทางด้าน แทงแรงๆครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ ต้องบอกว่าเข้าพวดไปนิดนึงนะแต่ว่ากรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะต่อเนื่องเมื่อสักครู่ครับ โอ้เล่นต่อไหวหรือเปล่านะถ้าไม่ไหวเราเปลี่ยนตัวเลยครับ ไปคืนกลับมาให้ครับเนี่ยเป็นสปิริตของนักฟุตบอลครับโดยแท้เลยครับ กลับมาเริ่มเกมสู้กันใหม่ครับสำหรับชัยปัญญา โจ ดูดบอลลงสวยจังหวะนี้ สกัดทิ้งออกมาได้ยังเป็นบอลของชัยปัญญาพิทูล เกี่ยวบอลหลบ ตรงกลางยังไม่มีใครมาเชื่อมครับ ไปเองครับพิทูล เนี่ยจังหวะสุดท้ายก็ยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ ปุ่มลึกมา จังหวะสอง ชีวิต สุดเส้นแล้วหักกลับมาลูกนี้ไปสุดเส้นไม่ได้ครับดูครับต่อส้นกลับมากรรมการเป่าว่าออกข้างไปแล้วจังหวะนี้แล้วทุ่มเร็วเลยครับสัน เปิดลึกมา โอ้โหบอลมันหลุดออกข้างไปก่อนแล้ว กำลังจะเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังครับโอ้โหยังเป็นทางด้านแทงแรงๆที่สกอร์ยังนำอยู่3-2ครับ โอ้สกอร์ห่างกันแค่ลูกเดียวแบบนี้นี่ ต้องบอกว่าคล้ายๆกับเกมที่แล้วเลยครับ โอ้เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เสมอกันไปที่1-1ครับแล้วสกอร์ของคู่นี้ก็ ยัง3-2ก็เป็นทางด้านแทงแรงๆครับนำอยู่ครับ ถ้าเกิดทำประตูเพิ่มไม่ได้ครับ ก็ต้องพยายามรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ครับสำหรับแทงแรงๆ พุ่งย้อนกลับมาพี่โต มองเข้าไปในกรอบเขตโทษดูว่าตอนนี้กองหลังนี่ดันกันขึ้นมาหมดแล้วว่าสำหรับชัยปัญญาแล้วยิงไกลลูกนี้ไปติดผู้เดียวกันเองแถวสอง โอ้แล้วจังหวะนี้ กรรมการให้ฟาวล์กับทางด้าน ผู้ชัยปัญญาเป็นพี่โตเมื่อสักครู่นี้เตะไม่โดนบอลเลยครับสัน ผู้เข้าช่วยไปหน่อยแล้วแม่เสียจังหวะแล้วเสียท่าเลยครับ โอ้พี่โตนี่เจ็บเลยครับ โอ้โหแล้วไหวหรือเปล่าครับโอ้โหถ้าไม่ไหวนี่ลำบากเลยครับ โอ้พี่โตนี่ปกตินี่ไม่เคยขับออยู่แล้วครับ แต่ว่าจังหวะนี้นี่เรียกเป็นฟรีคิกได้ครับกำแพง4คนเลยครับแทงแรงๆ ยิงติดบล็อกแถว2โต ยังไม่ยิงจะจ่าย แต่ทิ้งออกมาได้ ให้มานี้เราจะสวนกลับ โอ้โดนเข้าจากด้านหลังลูกนี้เสียฟาวล์อีกครับ
เมื่อกี้ก็โดนใบเหลือง รู้โดนปะ
ฟรีคิกจังหวะนี้สันสู่ที่บอลแล้วยิงไกลไม่ได้ครับยังเป็นพิวิทย์ครับ ยังช่วยสกัดทิ้งเอาไว้ได้ครับเหลืออีก2 นาทีเศษๆก่อนพ้นเวลาบาดเจ็บครับ โอ้โหยังนำอยู่3-2ครับสำหรับแทงแรงๆ ปุ่มขนาดเส้นลูกนี้ก็ไม่มีใครครับแทงแรงๆบอลสุดท้ายหลุดออกหลังครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เล่นสั้นเลยครับพิวิทย์ เปิดลึกมาลูกนี้หม่งทิ้งออกมาได้ครับแล้ววิ่งสีกันไปจังหวะสุดท้ายกรรมการ ให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้านชัยปัญญา ศูนย์ ทุ่มเร็วเลยครับพิวิทย์ ตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้บอลไปถึงกองหน้าให้เร็วที่สุดครับแล้วเปิดลึกมาลูกนี้ ไปช้าผู้สาประตูครับ <laughs> จังหวะนี้ในกรอบ6หลาต้องให้เลยครับ เราจะเปลี่ยนตัวสำหรับแทงแรงๆตอนนี้เอาหมิงลงมาครับ เหลืออีกนาทีเศษๆครับตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่ช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วจับยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับเบียร์โอ้โห สลัดหนีตัวประกบมาได้แล้วครับ ขึ้นมาทางขวาชัยปัญญาดูครับเลือกแล้วจังหวะนี้จะเปิดเข้าไปครับ โอ้ยังหม่งทิ้งออกไปได้ต้องบอกว่าลูกกลางอากาศก็ สรีระนี่เป็นรองทางนักแทงแรงๆอยู่ครับ แล้วขึ้นมาทางขวาเบียร์ ตรงกลางอีทย้อนกลับมาตั้งกันใหม่สัน เปิดลึกมาทางซ้ายสวยจังหวะนี้โต๊ดดูดบอลไม่ติดเท้าครับแล้วเสียบอลให้กับชัยปัญญาแล้วจะสวนกลับครับ ชีวิตเปิดมาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับแทงแรงเบียร์ คนเดียว ให้กับทางซ้ายโต๊ดแล้วจังหวะนี้เปิดลึกมามันลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้ายครับ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วครับทั้งสองทีม สกอร์นี่ยังสูสีคู่คี่กันอยู่แม่3-2นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับพี่โต ขยับอยู่ ดูว่ากองหลังนี่คุมกันติดเลยครับไทยพิสูจน์แม่จับจังหวะนี้ยาวเกินไปครับ ยังได้ไปลูกทุ่มด้านซ้ายครับชัยปัญญา ช่วงท้ายเกมนี้บุกหนักเลยครับพี่ทูลโมงต่อแล้วจังหวะสุดท้ายแต่ทิ้งออกไปได้ครับจอร์จ พุ่มลึกมาสุดท้ายพี่โต ทูล จ่ายโอ้โหแล้วจังหวะนี้พี่โตไม่ทันครับ จังหวะนี้พยายามจะสปีดไปเอาบอล
แม่งแซงมา2-2-1เว้ยแล้วแม่งโดนยิง2-2เลย
ตั้งเตะแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นมาสันไม่มีใครครับ
ใช่เสื้อสีดำ
ดักบอลกลับมาได้ครับชัยปัญญาป้ายมาทางซ้ายครับพี่โต จังหวะนี้ยิงไก่ก็ยังไปติดบล็อกอีกครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นทีมต่อไป ในคู่ต่อไปเนี่ยเป็นเกมระหว่างเพื่อนตีครับจะเจอทางด้านเพื่อนบอยครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยแล้วจังหวะนี้หลุดมา3 คนครับแทงแรงๆ3 คนยังไงครับตัวลุมอยู่ประกบติดให้กลับมาแล้วโอ้โหจ่ายมานี่ไม่มีใครเลยครับ โอ้โหดูต้องชมอีทเมื่อสักครู่นี้ฝืนอยู่นานครับ โอ้เล่นกับเวลาไปได้พอสมควรแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับโอ้โหจบลงไปแบบสุดมันจริงๆครับ ต้อง บอกว่าเกมนี้นี่ มันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับยังไงขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ อาจจะมีจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมครับยังไงหลังจบเกมครับก็เดินมาจับไม้จับมือ แสดงสปิริตครับให้กับฝ่ายตรงข้ามครับ จังหวะหนักเบาในเกมหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันครับหลายๆคนก็ต้องบอกว่า อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันได้เลยครับ เพราะฉะนั้น